ขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นคำที่ใช้เรียกรวมกัน ซึ่งมีความหมายว่า สิ่งที่หมู่คณะในสังคมหนึ่งๆ นิยม ประพฤติ ปฏิบัติต่อเนื่องสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน จนยึดถือกันในจิตใจ ว่าต้องปฏิบัติเช่นนั้นจึงจะเกิดความสุข ความเจริญ จากความหมายข้างต้น เราจะเห็นได้ว่าในเรื่องขัตติยพันธกรณีนี้ ก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีสอดแทรกอยู่ในเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น 1. ความซื่อสัตย์ที่ผู้น้อยต้องมีต่อผู้เป็นนาย โดยจะเห็นได้ชัดในบทประพันธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรง ที่ทรงกล่าวตอบพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าในตอนท้ายว่า
ทรงขอให้อำนาจแห่งคำสัตย์ของพระองค์ ดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า หายจากอาการประชวร ทั้งพระวรกายและพระราชหฤทัย และให้สำเร็จพระราชประสงค์ที่ปรารถนา ให้เหตุที่ทำให้ทรงขุ่นขัดพระราชหฤทัยเคลื่อนคลายเหมือนเวลาหลายปีได้ผ่านพ้นไป และขอให้ดำรงพระชนม์ชีพยืนนาน เพื่อเกื้อกูลและสร้างความเจริญแก่ประเทศไทยตลอดไป
2. ความรักและความจงรักภักดีที่ผู้น้อยต้องมีต่อผู้เป็นนาย 3. ความเสียสละและการมีจิตสำนึกที่ดีที่ประชาชนมีต่อพระมหากษัตริย์และแผ่นดิน โดยสองสิ่งนี้จะเห็นได้ชัดในตอนที่สมเด็จกรมพระยาดำรง ทรงตอบกลับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าว่า
สมเด็จกรมพระยาดำรง ทรงเปรียบตัวเองเหมือนม้า ที่เป็นพระราชพาหนะ เตรียมพร้อมที่จะรับใช้เทียบหน้าพลับพลา คอยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ประทับและทรงบัญชาการให้ม้าไปทางใด ก็ยินดีทำตามพระราชบัญชามา ไม่ว่าจะลำบากหรือใกล้ไกลเพียงใด ก็ทรงยินดีจะรับใช้จนสิ้นพระชนม์ชีพ
และอีกตอนหนึ่ง
แสดงความวิตกและความทุกข์ของประชาชนชาวไทยในพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า สำหรับตัวพระองค์เองนั้น ถ้าเลือดเนื้อของพระองค์เจือยาถวายให้หายประชวรได้ก็ยินดีจะทูลเกล้าถวาย
4. การมีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ของตน โดยจะเห็นได้ชัดในตอนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ที่ทรงกล่าวตอบพันธกรณีของตนว่า
ทรงเปรียบพันธกรณีที่มีต่อชาติบ้านเมืองในฐานะที่พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ เป็นตะปูดอกใหญ่ที่ตรึงพระบาทของพระองค์ไว้มิให้ก้าวย่างไปได้ จึงขอให้ผู้มีเมตตาชักตะปูดอกนี้ให้ด้วย
5. ความสัมพันธ์ของพี่น้องระหว่างพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ากับสมเด็จกรมพระยาดำรง โดยจะเห็นได้ชัดในตอนของสมเด็จกรมพระยาดำรงที่ทรงห่วงใยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าว่า
สำหรับตัวพระยาดำรงราชานุภาพเองนั้น ถ้าเลือดเนื้อของพระองค์เจือยาถวายให้หายประชวรได้ ก็ยินดีจะทูลเกล้าถวาย